สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม วันนี้นะครับแรนดอมการขึ้นรูปหมากได้ 1.7 นะครับผม คือม้าโยงขวาคนสุชาติครับผม จับคู่นะครับ เจอกับคุณศูนย์นภัสนะครับผม เป็นอย่างไรไปดูกันครับ วันนี้นะครับผม คุณศูนย์นภัสนะครับผมเป็นสีขาวนะครับ ส่วนโยนะจ๊ะเป็นสีแดงนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกันครับ ฉากต่อไปนี้นะครับผมเป็นฉากที่อยากจะให้เห็นถึงอนุภาคของม้าขโมยนะครับผม อันนี้โยตัดสินใจที่จะ เดินโคนขึ้นมาเพื่อรักษาตัวนี้ไว้นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเขากินตัวนี้เรายังพอที่จะเอาขุนขึ้นมาไล่ได้นะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับ โดนกินลุกนะครับ กลายเป็นว่าการที่เราเอาขุนขึ้นมาไล่เขานะครับผมโคนขาดนะครับทำให้ คุณศูนย์พัฒน์นะครับกินนะครับ แล้วม้าตัวนี้นะครับผมโยเลยคิดว่าเขาเหลือทางรอดออกไปอยู่ไม่กี่ทาง นะครับ ดังนั้นโยคงจะต้องหาทางปิดทางออกของม้าตัวนี้ โยนะครับจึงเดินโคนขึ้นมา เพื่อถ้าเขามาตานี้หรือเอาเบี้ยมานะครับโยจะได้มีตัวกิน แต่ว่าคุณสุนพัฒน์ครับกินเบี้ยตัวนี้ ทำให้โยนะครับเลือกที่ใช้เบี้ยตัวนี้กิน ตัวนี้เป็นการตัดสินใจที่ผิดของโยอีกหนึ่งตัวนะครับผม เมื่อโยเลือกที่จะใช้เบี้ยตัวนี้กินนะครับผมเข้าใจว่าม้าเนี่ยถ้าถอยมากินนะครับเบี้ยตัวนี้ยังคุมอยู่นะครับผมแล้วคุณสุนพัฒน์นะครับ ทิ่มเบี้ยคว่ำตัวนี้ไว้หนึ่งตัวนะครับโดยที่โยไม่ได้เอะใจอะไรเลยนะครับผม โยนะครับจึงขยับเรือไล่ม้านะครับ และการไล่ม้าตานี้นะครับผมเป็นการที่เขามีทางหนีนะครับผมมาตีลุกนะครับ แล้วโยนะครับก็ทำการกินม้าตัวนี้ แล้ว คุณสุนพัฒน์ก็กินนะครับผม กลายเป็นจบศึกม้าขโมยตรงนี้ไปนะครับผม ซึ่ง ม้าขโมยตัวนี้นะครับผม ของคุณสุนพัฒน์นะครับเสียเบี้ยคว่ำไป1ตัวกับม้า1ตัวนะครับผมแต่ว่าการบุกครั้งนี้นะครับทำโยเสียม้า1ตัวโคน1ตัวเบี้ยคว่ำ2ตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่โยเจอม้าขโมยกวาดเรียบขนาดนี้นะครับก็อยากจะแชร์ฉากนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าถ้าเจอคนเล่นม้าขโมยเป็นนี่หมดเยอะนะครับ เอาครับเกมยังไม่จบนะครับเราจะลุยต่อตามสปิริตของเรานะครับเราจะไม่หนี ผมเดินเม็ด คุณสุนพัฒน์ทิมเบี้ย โยชวนต่อไปก่อนนะครับ คุณสุนพัฒน์กิน ตานี้ต่อให้เรากินแลกเท่าไปนะครับผมยังไงก็เรียกว่า เสมอหรือแพ้นะครับ มาอยู่ตากดนะครับ คุณสุนพัฒน์หลบ โยครับทิมเบี้ยเพื่อขยายพื้นที่ คุณสุนพัฒน์เดินเม็ด โยทิมเบี้ยเพื่อให้เป็นเบี้ยคู่ข้างกระดาน คุณสุนพัฒน์เดินโคนขึ้นมา โยเอาม้าขึ้นมาครับผมมีเป้าหมายที่ว่าจะหาทางกินเขาให้ได้เหมือนกัน คุณสุนพัฒน์เอาเม็ดขึ้นมานะครับผูกกัน โยทิมเบี้ย คุณสุนพัฒน์ทิมขัด โยดันโคนขึ้นมาครับ หวังว่าจะหาช่องทางให้โคนขึ้นไปได้ คุณสุนพัฒน์ เพิ่งขึ้นนะครับผม ทรงนี้นะครับเพิ่งเห็นนะครับว่าคุณสุนพัฒน์เนี่ย ขึ้นเป็นม้าโยงขวามาตรฐาน ปกติเลยนะครับผมเพียงแค่ว่าใช้กลยุทธ์ม้าขโมยตอนต้นเกมไปนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมที่โยจะต้องเล่นม้าโยงขวาโคนสุชาตินะครับผมซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแค่การเดินม้าก่อน2ตัวนะครับโดนม้าขโมยไปได้นะครับผมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรต้องระวังนะครับผมก็แชร์ให้เพื่อนๆเห็นประสบการณ์ตรงนี้นะครับดูกันต่อครับ โยครับเอาเรือนะครับมากะจะทะลวงฝั่งนี้แล้วนะครับแลกเป็นแลกนะ คุณสุนพัฒน์นะครับผมขยับไปที่ขอไข่ โยนะครับผมเอาเม็ดขึ้นนะครับตอนแรกโยคิดจะทิ่มขัดนะแต่ว่าเอาเม็ดขึ้นดีกว่านะครับ คุณสุนพัฒน์นะครับผม กินนะ แล้วก็ เม็ดที่ผมขึ้นมาเนี่ย มีม้าคุ้มครองอยู่แต่ว่า เรือเขาจะทำประโยชน์อะไรได้ไหมต้องรอดูกันต่อครับ โยครับ เอาเรือมาผูกเม็ด คุณสุนพัฒน์ เอาเรือมาซ้อน ดังนั้นเห็นแล้วว่าการกินตานี้นะครับไม่มีประโยชน์ คือมันไม่สู้ดีนักนะครับผมโยจึงเปลี่ยนมาเริ่มบุกฝั่งนี้ คุณสุนพัฒน์ไม่สนนะครับผมทิ่มเรือไล่ม้านะครับผม โยก็เลย ขยับม้าไล่เรือนะครับการไล่เรือครั้งนี้นะครับเป็นการที่ ทำให้คุณสุนพัฒน์นะครับ กินนะครับ แล้วก็ กินกัน ในตานี้นะครับแรกนะครับเป็นการเสียเปรียบอีกแล้วนะครับผมที่โยเสีย1เรือ1เม็ดนะครับแต่ว่าคุณสุนพัฒน์เสียแค่เรือลำเดียว ดังนั้นครับตานี้นะครับโยจึงทิ่มไล่ม้า คุณสุนพัฒน์กินตอบ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับผมโคนนะโดนเบี้ยกดทั้งหมดนะครับไม่สามารถไปไหนได้ แล้วโคนต้องมาคอยคุ้มครองเบี้ยนะครับที่ม้าจับอยู่ โยนะครับเอาเรือไปยึดครองนะครับ และโยก็เพิ่งเห็นได้ว่า ไม่ใช่เพิ่งเห็นนะครับก็สังเกตตอนนี้แหละนะครับผมว่า รูปแบบ ม้า โยงขวาของเขาเนี่ยครับ เขาเล่นกับโยนะเขาใช้แค่ม้าตัวเดียวแล้วก็เรือ2ลำนะครับผมตีโยกระจายขนาดนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสุนพัฒน์นะครับผมเล่นทุกตัว เต็มระบบเนี่ย โยว่าโยน่าจะเละกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับสักวันเดี๋ยวเราจะเก่งนะครับตอนนี้เราก็เป็นโจ๊กไปก่อนนะ มาดูกันต่อครับ คุณสุนพัฒน์ครับผมเดินโคนครับ โยเดินขุนมานะครับ คุณสุนพัฒน์เดินเรือ กดม้า โยเอาเรือไปผูกม้า ม้าตานี้เป็นตากดซะด้วยนะครับผมต้องหาทางหนี คุณสุนพัฒน์เริ่มเดินโคนมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรไม่ทราบนะครับผม ดังนั้นในความคิดของโยนะครับถ้าเราจะเอาม้าหนีออกมาได้นะครับเราต้องหาอะไรมาบังขุนไว้ก่อนนะครับและการบังขุนตานี้นะ เป็นตาที่เขาเอาม้ากินเบี้ยเราจนได้นะครับ และด้วยตานี้นะครับผม จะเปิดม้านะครับก็โดน2นะครับจะขยับเรือออกม้าก็ฟรี นะครับผม ก็เลย เดินเบี้ยคว่ำทิ้งไป1ตานะครับเพื่อจะดูว่า คุณสุนพัฒน์เดินอะไรนะครับคุณสุนพัฒน์ดันโคนเข้ามาเสริมนะครับ ซึ่งตรงนี้โยเห็นว่ามันมีเบี้ยคว่ำของเรากันอยู่นะดังนั้นโยก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณสุนพัฒน์จะใช้วิธีไหนในการทะลวงเบี้ยคว่ำของโยนะครับนอกจากจะใช้ม้ากิน นะครับโยครับไล่ม้า คุณสุนพัฒน์ขยับขุนมาบีบ โยครับ ถอยโคนนะครับเพราะตอนที่เราเอาม้าออกนะครับผมจะได้ไม่โดนกินนะครับผม เพราะว่าตานี้มีม้าและเรือจับอยู่ นะครับ คุณสุนพัฒน์จึงเอาโคนเข้ามาเพิ่มอีกตัว โยนะครับ ขยับม้าหนี เห็นเบี้ยตัวนี้ขาดนะครับผม คุณสุนพัฒน์ทิ่มขัดไว้ โยจึง โยกม้ามา โยกม้ามาตานี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะสามารถใช้ประโยชน์อะไรจากม้าในตาอื่นได้นะครับเพราะว่าการที่ม้าอยู่ตานี้นะครับ เดินตัวนี้ไม่ได้เดินตัวนี้ไม่ได้เดินตัวนี้ไม่ได้นะครับเหลือตาเดินอยู่ตาเดียวนะครับเลยต้องเดินหลบมาฝั่งนี้ก่อน นะครับก็เป็นการบีบตาเดินของคุณสุนพัฒน์ได้อย่างสวยงามมากนะครับผมนะเป็นอะไรที่น่าเรียนรู้นะ คุณสุนพัฒน์ครับ เดินเรือมาเพื่อจะจับกินเบี้ยผมแค่นี้นะครับ ผมก็ เดินเรือมาเหมือนกันครับมาผูกครับ คุณสุนพัฒน์นะครับผมถอยเม็ดนะครับ โยนะครับดึงเรือ คุณสุนพัฒน์เอาเม็ดเข้ามาอีก โยนะครับ เดินนะครับผม ด้วยการเดินของโยตานี้นะครับโยคิดว่าจะเดินแบบซิกแซกเพื่อเอาลงมานั่นเองนะครับผมแต่คุณสุนพัฒน์ครับผม เดินมาปิดนะครับ ถือว่าเป็นอีก ความคิดหนึ่งที่แบบ โอเคครับผมซึ่งตอนแรกนะครับผมเม็ดคุณสุนพัฒน์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเรือโยอยู่ตรงนี้ นะซึ่งโยคิดว่าจะ1ตา2ตา3ตาแล้วก็เข้าด้านหลังบ้านเขาแล้วนะครับผมใช้ประมาณ4ตานะครับผมแต่ว่าคุณสุนพัฒน์นะครับผมอ่านเกมขาดนะครับโดยการที่ถอยเม็ดมา อยู่ที่ตานี้นะครับผม โยก็ขยับหลบแค่นี้ครับ แล้วคุณสุนพัฒน์นะครับผมก็กินเบี้ยโยนะครับ แล้วก็เรือกิน ลุกนะครับโยถอยนะครับผมตานี้นะครับผมเป็นการกินที่โยเสียเปรียบอีกเหมือนกันนะครับผมก็คือโยเสีย1ม้า1เบี้ยคว่ำนะครับแต่คุณสุนพัฒน์เสียม้าตัวเดียวจะเห็นได้ว่าการกินของคุณสุนพัฒน์แต่ละครั้งนะครับผมได้เปรียบเสมอนะครับผม ตานี้ครับคุณสุนพัฒน์ครับผม เดินเรือนะครับมาต่อนะครับซึ่งโยไม่มีทางหนีอยู่แล้วนะครับกิน แล้วคุณสุนพัฒน์ก็กินกลับ ตานี้เป็นการแลกเท่านะครับ โยจึงพัฒนาโคนขึ้นมา คุณสุนพัฒน์ทิมเบี้ยคู่นะครับการทิมเบี้ยคู่ตรงนี้นะครับผม กันพื้นที่ บริเวณนี้ได้อย่าง สวยงามนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าการค่อยๆเดินยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับผมมันดูมีพลังมากกว่าการที่จับกลุ่มเป็นกองโจรแล้วไปแบบกะจะทะลวงชนะอย่างที่โยเล่นอยู่นะครับผมอย่างที่ดูคลิปหลายๆตาที่ผ่านมาเพื่อนๆเห็นคงจะแบบว่าเอ๊ะโยจัดกลุ่มเล็กๆแล้วก็บุกทะลวงไปทำการจบเกมนะครับแต่ว่าคุณสุนพัฒน์นะครับผมเดินให้เห็นเลยว่า บุกไปเป็นแบบ หน้ากระดานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมก็เป็นกระดานที่ดีกระดานนึงนะครับอยากจะให้เพื่อนๆดูกันเอาไว้นะ โยนะครับทิ่มโคนไป คุณสุนพัฒน์เอาเม็ดมา โยเอาขุนมา คุณสุนพัฒน์หงายแล้วนะครับ โยนะครับผมทิ่มไปนะครับผมกะจะแลกนะครับผมแต่ว่าคุณสุนพัฒน์ก็ใช้การเดิน เบี้ยหงายมาผูกนะครับผมแล้วทำให้โยเป็นฝ่ายได้กินก่อน พอโยกินลุกเสร็จปุ๊บคุณสุนพัฒน์เอาโคนเอาขุนเข้ามานะครับผมฉากนี้เป็นอีกฉากหนึ่งที่ทำให้โยรู้สึกอีกแล้วนะครับรู้สึกได้ว่า บางครั้งการที่เราจะต้องการเดินไปตาเป้าหมายเนี่ยแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่แลกเท่าเนี่ยบางทีเราไม่ต้องเสียตาเดินเข้าไปหาก็ได้รอให้เขากินแลกเข้ามาแล้วเรากินเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับ ครับ แล้วก็จบลงด้วยฉากนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่โยชอบมากนะครับ ครับในแผ่นนี้นะครับผมก็เป็นฉากหนึ่งที่โยโดนม้าขโมยตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็โดนฉากผูกกิน2นะครับฉากกินแรกนะครับหรือฉากการกินแล้วเอาตัวเข้าไปแทนที่นะครับโดยที่ไม่เสียตาเดินนะครับผมเป็นบทเรียนที่โยชอบแล้วก็น่าจะดูซ้ำในตัวนี้เพื่อศึกษาเหมือนกันนะครับก็ขอขอบคุณคุณสุนพัฒน์นะครับที่เข้ามาชี้แนะผมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ